สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.มีมติชี้มูลความผิดนายณัฐเล่าศรีสวกุล อดีตรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ฐานผิดวินัยร้ายแรง กรณีบัตรเลือกตั้งปี 2562 ที่นิวซีแลนด์ไม่ถูกนำมานับคะแนนเนื่องจากละเว้นไม่ดำเนินการรับมอบและติดตามถุงเมลการทูตที่บรรจุซองใส่บัตรเลือกตั้งจากนิวซีแลนด์ทั้งที่ทราบว่าถุงเมลการทูตดังกล่าวมาถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2562 สมาคมอบต.แห่งประเทศไทยนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษดร.วิรศักดิ์ ฮาดดาพร้อมแกนนำในชุดปัจจุบันเตรียมเคลื่อนไหวย่อยบุกทำเนียบรัฐบาลโดยนัดรวมพลพร้อมกันในวันที่ 14 กุมภาพันธ์เวลา 13 นาฬิกาซึ่งตรงกับวันวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรักเพื่อแสดงพลังสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้เดินหน้าพิจารณาเพิ่มค่าตอบแทนให้กับสมาชิกอบต.ทั่วประเทศเกือบ 400,000 คนกรณีมีการเปิดโปงธุรกิจสีเทาเครือข่ายเป็นต่อกรุ๊ปพัวพันเว็บพนันออนไลน์ที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องเบื้องต้นได้ให้ออกจากราชการไปแล้วนั้นล่าสุดพบว่ามีการจัดตั้งมูลนิธิเป็นต่อโดยใช้เป็นเครื่องมือในการฟอกเงินและไม่ได้จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยจึงเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับมูลนิธิเป็นต่อแล้วที่สน.นางเลิ้งสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าทางการสหรัฐโดยเครื่องบิน F-16 ได้ปฏิบัติการยิงวัตถุต้องสงสัยที่ลอยอยู่บนน่านฟ้าบริเวณพรมแดนสหรัฐและแคนาดาตามคำสั่งของประธานาธิบดีโจไบเดนนับเป็นการตรวจพบและยิงทำลายวัตถุต้องสงสัยเป็นครั้งที่ 4 ในเดือนนี้ซึ่งวัตถุชิ้นดังกล่าวลอยอยู่ที่ระดับความสูง 6,000 เมตรซึ่งเสี่ยงจะเป็นอันตรายต่อเครื่องบินพาณิชย์